Restock อะ
อะไรนะ
Burning Bud Restock
เธอก็ควรฆ่าฉัน
ฉันมีอะไรจะบอกตอนที่แกไลน์มาฉันไปเซเว่นมา
เกมเริ่มเมื่อไหร่ฉันจะรีบ
อืม
เฮ้ย
ไปหาเธอ
ไอ้เหี้ยเวลากูไม่ว่าง
เอามีดแทง
ไหน
แม่งเลย
เธอแล้วก็
บอกว่าไปเซ็นทรัล
ไอ้สัตว์บอกดี
ออกไปซะ
ไอ้ควาย
ๆไม่ กูไม่ได้ไปแล้ว
พูดทีก็
โดนโควิด
เธอกับลูกจะได้รอดไงล่ะ
อุ้ยโอ้นึกว่าเป็นแผลไม่ใช่รอยทับ
ก็ก็แกเคยบอกว่าไปไป
เอามีด
เซ็นทรัลก่อนนะ แล้วแกก็บอกไม่ไปทุกครั้งเลย
ให้ผมนะ
นี่ไง
หรือจะให้แม่ไปแลกกับใครสักคนในทีมลูกดีไหม
ครูอ่ะ ฉันโดนครู
แล้วแกทันไหม Burning Bud อะ
เราสองคน
บัตรอะ
ไม่ทันไงไปเซ
ก็ช่วยกันสู้ไงล่ะ
แม่ครับ
เว่นมา
อ๋อโอเค
เขามีไม่ใช่เหรอ
รีโมชถึงหน้า
พอเข้าไปข้างในเมื่อไหร่ไอ้พวก
ร้องไห้เลย เฮ้ย
ที่มีมีดมันจะจับกลุ่มกันเหมือนฝูงหมาป่า
อยากได้มานานแล้ว เวลาฉันไม่ว่างมันชอบเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าเราบอกอะไรแล้วสู้มันด้วยมือเปล่า
เวลาฉันไม่ว่างเดี๋ยวชูก้ามาเดี๋ยวบินสต็อกมาอีแก่
เราจะตายกันทั้งคู่
แกทำไมไม่ทำไมไม่เล่นเซิร์ฟวีอ่ะ
ไม่หรอก ลูกทำไม่ได้หรอก ลูกจะเอาไอ้มีดนี่
ขี้เกียจ
ไปฆ่า
ขี้เกียจ
ฉัน
คน
เข้า
เข้าไม่ได้เซิร์ฟเต็มอ่ะ
เนี่ยนะ ขนาดตอนลูกเด็กๆเวลามีเรื่องต่อยกับเด็กแถว
โอ้ยสามคนนี้ค่ะสาว
ไม่ก็ตอนอันนี้ไง
บ้าน ลูกยังหน้ายับ
ตอนที่ฉันจะ
เพราะยอมให้พวกมันกระทืบเลย
จอยแกไปอ่ะ ใครอ่ะ แก แกเล่นกับอันนี้เหรอ
เกิดมาไม่เคยต่อยใครสักคนจะไปฆ่าใครเขาได้ยังไง
แกเล่นกับข้าวโพดเหรอ
แล้วแม่ล่ะ
แกมาดูสวนฉันดิ ข้างหน้าฉัน
แม่ถือมีดไล่ฆ่าคนได้จริงๆเหรอ
โล่งละ
อืม
พ่อก็.